บ่ได้หยุดได้เซาดอก ออกจากอันนี้เต้นใส่หั้น ออกจากอันนั้นเต้นใส่นี่คือกบนั่นล่ะพี่น้อง ยายนั่นก็จั่งซี้ล่ะ ไปผู้ดอกผู้เดียวตื่นแต่เช้าแต่ดึกแต่ดื่น ขับรถก็หิวหลับหิวนอนบางเทื่อหั้นเอ้ย <laughs> พี่น้องซุผู้ซุคนเป็นจั่งใดกันแหน่น้อ สำบาย พักแล้วก็มายามพี่น้องตั่วค่ะ เวียกยายนันแต่ละมื้อก็ได้ โอ้ย จั่งซี้ล่ะ แต่ละมื้อเฮ็ดก็บ่มีเงินให้ใช้บ่มีผู้ใดเอามาให้ใช้แล้วเนาะเงินจั่งว่าล่ะ คันเราบ่เฮ็ดเอา งานหนักก็เอา งานเบาก็สู้ พักแล้วก็มายามพี่น้องตั่วค่ะ เวียกยายนันแต่ละมื้อก็ได้ โอ้ย จั่งซี้ล่ะ แต่ละมื้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เมื่อยอยู่เดะค่ะ มันเป็นงานของยายนันมันเป็นงานประจำอะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้พี่น้อง ก็อยากเซาอยู่ดอก จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะมันเซาก็บ่มีแนวเฮ็ดจั่งว่าล่ะวะ ก็อยู่ซื่อซื่อแค่นั้นก็พักพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็อยาก อยากแล้ว อยากแล้วอยากทั่วสิฟ้าวไปขึ้นงานใหม่เก็บ เก็บ ก็อยากเซาอยู่ดอก จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะมันเซาก็บ่มีแนวเฮ็ดจั่งว่าล่ะวะ ก็อยู่ซื่อซื่อแค่นั้น พาเหรดยู้ลงมาแต่รถพู้น ก็เอามาตีข้างล่าง ไอ้ลมขึ้นเด้อพี่น้อง ความดันขึ้นอีหลี พักแล้วก็มายามพี่น้องตั่วค่ะ เวียกยายนันแต่ละมื้อก็ได้ โอ้ย จั่งซี้ล่ะ แต่ละมื้อเฮ็ดก็อยากเซาอยู่ดอก จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะมันเซาก็บ่มีแนวเฮ็ดจั่งว่าล่ะวะ ก็อยู่ซื่อซื่อแค่นั้นงานนี่ก็เดินก็กว้างกว้างดีอยู่ ถ้าบ่มีฝนก็ลงสำบายสำบายพี่น้องลงบ่ยากดอก ยายนันก็บ่ฟ้าวปานใดดอกเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเมื่อย บ่ได้หยุดได้เซาดอก ออกจากอันนี้เต้นใส่หั้น ออกจากอันนั้นเต้นใส่นี่คือกบนั่นล่ะพี่น้อง ยายนันก็บ่ได้หยุดได้เซาดอก ออกจากอันนี้เต้นใส่หั้น ออกจากอันนั้นเต้นใส่นี่คือกบนั่นล่ะพี่น้อง ยายนันก็โอ้เด้อยายนันเด้อ โอ้ย ยายนันจะฟ้อน ฟ้อนใส่ดนตรีเบิ่งเด้ สิได้บ่ต้อง ไอ้งานเก็บการขึ้นรถแล้วก็ สิพักตัวบัดนี้ พักแล้วก็ มายามพี่น้องตัวค่ะเวียกยายนั่นแต่ละมื้อก็ได้ โอ้ยจั่งซี้ล่ะ แต่ละมื้อ เวียกยายนั้นก็หลายหลาย แต่ละมื้อแต่เว็น ขี้โรคขี้ภัยมาอยู่ เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะพี่น้อง ผู้ใดก็ เกิดมาก็บ่มีโรคมีภัยเป็นลาภอันประเสริฐเด้อขึ้นเด้อพี่น้อง ความดันขึ้นอีหลี เขาแต่ละบาทเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาก็ พอได้ใช้หนี้พอได้ซื้อ ปลาทูมาป่นพี่น้องเอ้ยเขาแต่ละบาทเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาก็ พอได้ใช้หนี้พอได้ซื้อ ปลาทูมาป่นพี่น้องเอ้ย เวียกยายนั้นก็หลายหลาย แต่ละมื้อแต่เว็นโอ้เด้อยายนั้นเด้อ โอ้ยยายนั้นจะฟ้อน ฟ้อนใส่ดนตรีเบิ่งเด้ สิได้บ่ต้อง ก็พักพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็อยากอยากแล้ว อยากแล้วอยากทั่วสิฟ้าวไป ขึ้นงานใหม่เก็บ เก็บเอ้ย <laughs> พี่น้องสุผู้สุคนเป็นจั่งใดกันแน่น้อสำบาย บ่ได้หยุดได้เซาดอกออกจากอันนี้เต้นใส่หั้นออกจากอันนั้นเต้นใส่นี่คือกบนั่นล่ะพี่น้อง ยายนั่นก็ เขาแต่ละบาทเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาก็ พอได้ใช้หนี้พอได้ซื้อ ปลาทูมาป่นพี่น้องเอ้ยจั่งซี้ล่ะ ไปผู้ดอกผู้เดียวตื่นแต่เช้าแต่ดึกแต่ดื่น ขับรถก็หิวหลับหิวนอนบางเทื่อเดือนหมดปี เฮ็ดคุมื้อคุวันมันบ่ได้ไปหางานใหม่ถ้างานสำบายสำบายก็ นอนวันเท่านั้นแหล้วพี่น้องเอ้ย จั่งใดแหน่ค่ะ อันงานอันนี้มันก็ได้เฮ็ดหมดปีหมดชาติหมด ขี้โรคขี้ภัยมาอยู่ เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะพี่น้อง ผู้ใดก็ เกิดมาก็บ่มีโรคมีภัยเป็นลาภอันประเสริฐเด้อ ก็บ่มีเงินให้ใช้บ่มีผู้ใดเอามาให้ใช้แล้วเนาะเงินจั่งว่าล่ะคันเราบ่เฮ็ดเอางานหนักก็เอางานเบาก็สู้เขาแต่ละบาทเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาก็ พอได้ใช้หนี้พอได้ซื้อ ปลาทูมาป่นพี่น้องเอ้ย เวียกยายนั้นก็หลายหลาย แต่ละมื้อแต่เว็น บ่ได้หยุดได้เซาดอกออกจากอันนี้เต้นใส่หั้นออกจากอันนั้นเต้นใส่นี่คือกบนั่นล่ะพี่น้อง ยายนั่นก็ เดือนหมดปี เฮ็ดคุมื้อคุวันมันบ่ได้ไปหางานใหม่ถ้างานสำบายสำบายก็ นอนวันเท่านั้นแหล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้หยุดได้เซาดอกออกจากอันนี้เต้นใส่หั้นออกจากอันนั้นเต้นใส่นี่คือกบนั่นล่ะพี่น้อง ยายนั่นก็ สบายดีบ่ มาแบกกระดาษซอยยายนั่นน่ะนี่ ยายนั่นก็ยู้ลงมาแตะรถพุ่นล่ะค่ะ ขึ้นเด้อพี่น้อง ความดันขึ้นอีหลี งานเห็นงานอีกแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีสุขุสุคนเด้อพี่น้องป้องปายเอ้ย ยายนั่นก็เฮ็ดเฮ็ดหลายๆเอาเงินไปไว้ไสหมดบ่แม่นเด้ ก็บ่มีเงินให้ใช้บ่มีผู้ใดเอามาให้ใช้แล้วเนาะเงินจังว่าล่ะคันเฮาบ่เฮ็ดเอางานหนักก็เอางานเบาก็สู้จั่งซี้ล่ะ ไปผู้ดอกผู้เดียวตื่นแต่เช้าแต่ดึกแต่ดื่น ขับรถก็หิวหลับหิวนอนบางเทื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ เมื่อยอยู่เดะค่ะมันเป็นงาน ของยายนั่นมันเป็นงาน ประจำอะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้พี่น้องเวียกเฮ็ดงานอยู่บ่ทันแล้วเวียกแล้วงาน เดี๋ยวแล้วแล้วยายสิแวะไป เล่นนำเด้อจ้าพี่น้อง เออ ก็เฮ็ดไปดอกว่า เป็นหยังมาก็รักษาเอาล่ะพี่น้องนั่งซื่อๆมันก็เป็นดอก อย่าว่าขึ้นเด้อพี่น้อง ความดันขึ้นอีหลี ขี้โรคขี้ภัยมาอยู่ เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะพี่น้อง ผู้ใดก็ เกิดมาก็บ่มีโรคมีภัยเป็นลาภอันประเสริฐเด้อแต่เฮ็ดหลายๆเอาเงินไปไว้ไสหมดบ่แม่นเด้ก็พักพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็อยากอยากแล้ว อยากแล้วอยากทั่วสิฟ้าวไป ขึ้นงานใหม่เก็บ เก็บปูเด้อยายนั่นเด้อ โอ้ยยายนั่นจะฟ้อน ฟ้อนใส่ดนตรีเบิ่งเด้ สิได้บ่ต้อง งานนี่ก็ เดินก็กว้างๆดีอยู่ถ้าบ่มีฝนก็ลงสำบายสำบายพี่น้องลงบ่ยากดอก ยายนั่นก็บ่ฟ้าวปานใดดอกเฮ็ดไปเรื่อยๆเมื่อย ขนาดเฮ็ดเวียกซุมื้อซุเว็นออกกำลังกายเหี่ยแตกสะๆเป็นกะคุกะคุ มัน ก็ยังมีไอ้งานเก็บการขึ้นรถแล้วก็ สิพักตัวบัดนี้ ก็อยากเซาอยู่ดอกจักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะมันเซาก็บ่มีแนวเฮ็ดจั่งว่าล่ะวะ ก็อยู่ซื่อๆแค่นั้นจั่งซี้ล่ะ ไปผู้ดอกผู้เดียวตื่นแต่เช้าแต่ดึกแต่ดื่น ขับรถก็หิวหลับหิวนอนบางเทื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ่ทันแล้วเวียกแล้วงาน เดี๋ยวแล้วแล้วยายสิแวะไป เล่นนำเด้อจ้าพี่น้อง เอ้ยเฮ็ดก็บ่มีกินบ่มีเงินใช้หนี้เขา ก็เฮ็ดไปนี่ล่ะอาชีพไผอาชีพมันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเป็นหยัง งานเก็บการขึ้นรถแล้วก็ สิพักตัวบัดนี้ งานนี้ก็ เดินก็กว้างๆดีอยู่ถ้าบ่มีฝนก็ลงสำบายสำบายพี่น้องลงบ่ยากดอก ยายนั่นก็บ่ฟ้าวปานใดดอกเฮ็ดไปเรื่อยๆเมื่อยโอ้เด้อยายนั้นเด้อ โอ้ยยายนั้นจะฟ้อน ฟ้อนใส่ดนตรีเบิ่งเด้ สิได้บ่ต้อง ขนาดเฮ็ดเวียกซุมื้อซุเว็นออกกำลังกายเหี่ยแตกสะสะเป็นกะคุกะคุ มัน ก็ยังมีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ เมื่อยอยู่เดะค่ะมันเป็นงาน ของยายนั่นมันเป็นงาน ประจำอะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้พี่น้องไอ้งานเก็บการขึ้นรถแล้วก็ สิพักตัวบัดนี้ไอ้งานเก็บการขึ้นรถแล้วก็ สิพักตัวบัดนี้เออ ก็เฮ็ดไปดอกว่า เป็นหยังมาก็รักษาเอาล่ะพี่น้องนั่งซื่อๆมันก็เป็นดอก อย่าว่าจั่งซี้ล่ะ ไปผู้ดอกผู้เดียวตื่นแต่เช้าแต่ดึกแต่ดื่น ขับรถก็หิวหลับหิวนอนบางเทื่อ ก็อยากเซาอยู่ดอกจักสิ